ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับ อันนี้คนร้ายฆ่าปาดคอหญิงสาวคนหนึ่งนะครับในบ้านพักแถวแถวหนองจอกเบื้องต้นเจ้าที่ก็สันนิษฐานนะครับน่าจะเป็นฝีมือนะครับของสามีใหม่ชาวปากีสถานครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เร่งติดตามตัวเพื่อมาสอบสวนครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อวานนี้นะครับเจ้าที่ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นบ้านทาวน์เฮาส์2ชั้น มีเนื้อที่นะครับประมาณ 22 ตารางวา เข้าไปตรวจสอบนะครับบ้านหลังนี้อยู่แถวหนองจอกนะครับพอไปถึงที่เกิดเหตุที่ชั้น 1 ใต้บันไดทางขึ้นชั้น 2 บริเวณเตียงนอน ก็พบศพหญิงนะครับวัย 39 ปี สภาพศพนอนหงายสวมเสื้อยืดคอกลมสีดำกางเกงขายาวสีเทา มีร่องรอยนี้บาดแผลถูกทำร้ายด้วยของมีคมหลายที่ด้วยกัน ทั้งที่ข้อมือซ้ายแล้วก็ที่ใบหน้าจำนวนหลายแผลนะครับ เสียชีวิตจมกองเลือด และจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุ ก็มีร่องรอยการต่อสู้ แต่ไม่พบร่องรอยการรื้อค้นสิ่งของครับ
ค่ะนอกจากนี้คุณผู้ชมภายในห้องน้ำชั้นหนึ่งนะคะยังพบคราบเลือดรวมไปถึงพบอาวุธมีดปลายแหลมยาวประมาณ10 นิ้วตกอยู่ด้วยตำรวจก็เลยรวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะจากการไปสอบถามเพื่อนบ้านนะคะก็ให้การว่าบ้านหลังนี้มีคนอาศัยอยู่ทั้งหมด4 คนด้วยกันมีผู้ตายสามีและก็มีลูกสาว1 คนลูกชาย1 คนนะคะเช่าบ้านหลังนี้อยู่ด้วยกันมา4 ปีแล้วค่ะก่อนหน้านี้บ้านหลังนี้มีเสียงทะเลาะกันรุนแรงช่างบ้านบอกว่าดังนี่ประมาณ3 วันติดต่อกันนะคะก่อนจะเกิดเหตุจนกระทั่งไม่ได้ยินเสียงทะเลาะกันอีกตั้งแต่ช่วงประมาณ3 โมงทางสามีของผู้ตายก็เดินทางออกมาจากบ้านและก็มุ่งหน้าตรงไปที่ถนนหน้าหมู่บ้านก่อนที่จะหายตัวไปจนมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะลูกชายวัย15 ปีของผู้ตายคุณผู้ชมเรียนอยู่ชั้นม.4 เล่าให้กับตำรวจฟังนะคะว่ากลับมาจากโรงเรียนมาถึงบ้านตอนประมาณ4 โมงเย็นปรากฏว่าเข้าบ้านไม่ได้เนื่องจากบ้านนั้นล็อกอยู่ก็เลยนั่งรอพี่สาวอยู่หน้าบ้านจนถึงกับพี่สาวกลับมาจากมหาวิทยาลัยตอนประมาณ2 ทุ่มก็ยังเข้าบ้านไม่ได้อีกก็เลยลองตะโกนเรียกคุณแม่ที่อยู่ในบ้านแต่ปรากฏว่าเรียกไปนานพอสมควรแล้วค่ะไม่มีใครมาเปิดประตูตัดสินใจไปปีนหลังบ้านแล้วก็เห็นว่าแม่นั้นนอนอยู่ในสภาพที่เห็นนะคะก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจค่ะขณะเดียวกันฝั่งของพลตำรวจโทสานิตก็บอกว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายมีสามีและก็มีลูกอยู่ด้วยกัน2 คนค่ะมีการจดทะเบียนสมรสและก็หย่ากันไปต่อมาผู้ตายไปคบหากับสามีใหม่เป็นชาวปากีสถานและก็อาศัยอยู่บ้านหลังนี้กับลูกอีก2 คนคืออาศัยอยู่บ้านหลังนี้มาประมาณ 3-4 ปีแล้วก่อนเกิดเหตุมีชาวบ้านก็ได้ยินเสียงกรีดร้องจนกระทั่งเวลาประมาณบ่าย 3มีคนเห็นผู้ต้องสงสัยเดินออกมาจากบ้านซึ่งเวลาเกิดเหตุก็น่าจะอยู่ช่วงประมาณสักบ่าย 2 โมงส่วนอาวุธมีดที่พบนะคะคาดว่าน่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุค่ะ
ครับตอนนี้เองเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับเพื่อหาเส้นทางหลบหนีของคนร้าย คาดว่าคนร้ายน่าจะยังอยู่ในประเทศนะครับแล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านเนี่ยก็จับภาพชายต้องสงสัยไว้ได้ด้วยนะครับขณะที่กำลังเดินออกจากบ้าน มุ่งหน้าไปที่ทางออกหน้าหมู่บ้านนะครับส่วนผู้ต้องสงสัยคนนี้ครับคือนายเมียนวากัสอามัดอายุ 27 ปี เป็นชาวปากีสถาน ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างติดตามตัวนะครับ แต่เบื้องต้นก็เป็นเพียงผู้ต้องสงสัยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสามีใหม่ของผู้ตายนะครับตำรวจเองก็อยู่ระหว่างติดตามตัวเพื่อมาสอบสวนเพิ่มเติมครับ